ในกฎหมายไทยเนี่ยไม่ได้เขียนละเอียดถึงขั้นนั้นนะครับระบบกฎหมายของการดำเนินคดีแบบกลุ่มเนี่ยศาลเป็นผู้มีดุลพินิจในการกำหนดค่าเสียหายตามอัตราส่วนวิธีคิดและมีดุลพินิจในการกำหนด รางวัลให้ทนายความซึ่งเราเท่าที่เราเคยสัมผัสเห็นมาเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะอะไรเพราะฉะนั้นทนายความทั่วไปเนี่ยไม่ได้หวังหรอกว่าจะต้องได้รางวัลอะไรเพราะว่าสมมุติว่าทำคดีไป3ปี5ปีนะครับปรากฏรางวัลทนายความเนี่ยน้อยกว่าคดีเล็กๆที่ทำในแต่ละปีอีกถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่มีทางทราบได้แต่ถามว่ามีกฎหมายห้ามไหม ที่จะขอให้ศาลพิจารณาหลักเกณฑ์ในการกำหนดค่าเสียหายแบบที่คำถามว่าใครที่ลงขันช่วยก่อนก็น่าจะได้ส่วนตรงนี้ขึ้นไปก่อนเนี่ยผมว่ามันก็มีความเป็นเหตุเป็นผลนะเพราะฉะนั้นถ้าสุดท้ายแล้วประเด็นนี้เป็นประเด็นที่เราหารือกันในหมู่คณะทำงานและก็คณะอนุกรรมการซึ่งมีทนายความหลายท่านเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็คงจะเสนอแนวทางนี้ให้ที่ประชุมพิจารณาเพื่ออะไรครับเพื่อให้เกิดความเป็นธรรมเพราะมิฉะนั้นแล้วเนี่ยคนก็จะรู้สึกว่าถ้าฉันช่วยไปเยอะๆเดี๋ยวฉันได้คืนมาฉันก็ได้คืนมาน้อยคนอีกคนนึงไม่ช่วยอะไรเลยก็ได้หมดแต่ผมตอบแบบนี้นะครับเหมือนในทุกคดีคดีสตาร์คดีซิเม็กซ์ทุกคดีเนี่ยนะครับคือเราไม่ต้องไปคิดถึงคนอื่นมากเราคิดถึงตัวเองก่อนว่าฉันช่วยไหวแค่ไหนถ้า 1% ฉันช่วยไหว ช่วยเลยครับเพราะถ้าเกิดเราหมดแต่มานั่งคิดว่าฉัน 1% คนนั้น 2% คนนั้น 3% เนี่ยเราไม่ต้องสู้กันพอดีถูกไหมถ้าเกิดท่านบอกว่าอันนี้ฉันไหวแค่นี้ฉันสู้เท่านี้นะครับบางคนบอกว่า 1% ฉันสู้ไหว 2% ก็ไหวให้ 2% 3% เลยอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งทำให้เกิดพลังถูกไหมครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดหนักเพราะไม่มีใครมาบังคับเราไม่มีใครมาบังคับว่าต้องช่วยเท่านั้นต้องจ่ายเท่านี้ไม่มีทุกอย่างเป็นไปตามความสมัครใจขอเพียงแต่ว่าท่าน 1% ท่านไหวท่านช่วยถ้าเกิดมากกว่านั้นได้ยิ่งดีถ้าไม่ได้ไม่ไหวก็ช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้นะครับส่วนสุดท้ายมันจะมีการมาเกลี่ยค่าเสียหายยังไงกฎหมายไม่ได้เขียนละเอียดขนาดนั้นแต่ถามว่าเรามีสิทธิ์ที่จะขอให้ศาลพิจารณาได้ไหมก็มีสิทธิ์ขอได้ซึ่งผมก็จะนำเรื่องนี้ไปหารือในที่ประชุมเช่นกัน